หลังจากทราบส่วนประกอบโดยรวมของตัวโปรแกรมแล้ว ขั้นตอนถัดมาของการทำงาน คุณต้องทำการสร้างบริษัทเพื่อใช้ทำงานจริง เมนูที่ใช้ทำงาน ให้คุณคลิกที่เมนูเริ่มระบบ เลือกข้อที่ 8 กำหนดบริษัทใหม่ ในหน้าจอของการกำหนดบริษัทใหม่จะแสดง 2 บริษัทพื้นฐานที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ก่อนเสมอ ลองดูคำสั่งที่ toolbar ด้านบน คำสั่งแรก เป็นคำสั่งในการเพิ่มข้อมูล คำสั่งที่ 2 เป็นคำสั่งในการแก้ไขข้อมูล คำสั่งที่ 3 เป็นคำสั่งในการลบข้อมูล คำสั่งที่ 4 เป็นคำสั่งในการยกเลิกการเพิ่ม หรือแก้ไขข้อมูล ถัดมาเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือและมีเส้นกั้นหลัง เป็นการแสดงข้อมูลแรกสุดของหน้าจอ ถัดมาเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือ เป็นคำสั่งในการเลื่อนข้อมูลขึ้นทีละ1 record ถัดมาเป็นลูกศรชี้ไปทางขวามือ เป็นคำสั่งในการเลื่อนข้อมูลลงทีละ1 record ถัดมาเป็นลูกศรชี้ไปทางซ้ายมือและมีเส้นกั้นหลัง เป็นคำสั่งในการเรียกดูข้อมูลสุดท้ายของหน้าจอ ถัดมาเป็นรูปปรินเตอร์ คือคำสั่งในการเพื่อพิมพ์เอกสาร ซึ่งคำสั่งดังกล่าวเหล่านี้เป็นคำสั่งพื้นฐานที่คุณจะเจอในทุกๆหน้าจอของการทำงาน หลังจากทราบคำสั่งในการทำงานพื้นฐานทั้งหมดของตัวโปรแกรมแล้ว เราจะทำการสร้างบริษัทใหม่เพื่อใช้ทำงานจริง ให้คุณคลิกที่ toolbar ตัวแรกหรือคำสั่งในการเพิ่มข้อมูล โปรแกรมจะทำการคัดลอกชื่อข้อมูลเดิมของตัวโปรแกรมมา ให้คุณทำการลบข้อมูลเดิมทิ้ง โดยการคลิกที่ข้อมูลและลากคลุมทั้งหมดที่ต้องการจะลบ จากนั้นให้กดที่ปุ่ม Delete ที่คีย์บอร์ด โปรแกรมจะทำการลบชื่อข้อมูลเดิมทั้งหมด วิธีการป้อนชื่อข้อมูล คุณสามารถป้อนได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นอกจากนี้คุณยังสามารถกำหนดลำดับของข้อมูลได้โดยการใส่ตัวเลขนำหน้า ในที่นี้เราต้องการให้บริษัทดังกล่าวเป็นลำดับที่ 1 ให้คุณใส่ลำดับที่ 1 หน้าสุดของข้อมูล จากนั้นให้คุณป้อนชื่อบริษัทที่คุณต้องการใช้ทำงานจริง หลังจากป้อนข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้คุณคลิกมาในช่องของรหัส ในช่องของรหัส โปรแกรมจะคัดลอกจากชื่อเดิมมาเช่นกัน คุณสามารถทำการเปลี่ยนแปลงเป็นชื่อใหม่ หรือใช้ชื่อเดิมก็ได้ โปรแกรมจะใช้ช่องรหัสในเรื่องของการกำหนดระบบความปลอดภัยเท่านั้น ในที่นี้เราจะใช้เป็นชื่อเดิม จากนั้นให้คุณคลิกมาในช่องของที่เก็บข้อมูล ช่องที่เก็บข้อมูลส่วนใหญ่ เราจะแนะนำให้ลูกค้าป้อนเป็นชื่อย่อของกิจการ เพื่อสะดวกในการจำ แต่เราจะมีข้อห้ามในการกำหนดที่เก็บข้อมูลให้ ข้อห้ามที่ 1 ห้ามเป็นภาษาไทย ข้อห้ามที่ 2 ห้ามเกิน 8 ตัวอักษร ข้อห้ามที่ 3 ห้ามเคาะเว้นวรรค และสุดท้าย ห้ามซ้ำกับชื่อที่เก็บข้อมูลที่มีอยู่แล้วในหน้าจอของการกำหนดบริษัทใหม่ ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างที่เก็บข้อมูล โดยกำหนดเป็นชื่อย่อของกิจการ หลังจากกำหนดชื่อที่เก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คุณ Enter โปรแกรมจะแสดงให้คุณเลือกแหล่งที่มาของข้อมูลที่ต้องการใช้งาน ข้อที่ 1 หมายถึงสร้างข้อมูลจากแผ่นตัวอย่าง จะใช้ในกรณีที่คุณมีแผ่นสำรองข้อมูลจากโปรแกรม Express แล้วต้องการดึงข้อมูลสำรองดังกล่าว ลงไปในบริษัทที่กำลังจะสร้างใหม่ ส่วนข้อที่ 2 คัดลอกข้อมูลจากบริษัทเดิมที่มีอยู่แล้วในเครื่อง หมายถึงบริษัทที่แสดงอยู่ในหน้าจอของการกำหนดบริษัทใหม่ ในที่นี้เรายกตัวอย่างของการทำงาน เป็นในกรณีที่เราเพิ่งเริ่มใช้งานโปรแกรม Express เป็นครั้งแรก ดังนั้นบริษัทที่เราจะทำการสร้างขึ้นมา เราต้องการให้บริษัทดังกล่าว เป็นบริษัทที่ว่างเปล่า ไม่มีข้อมูลใด ๆ เลย ยกเว้นตัวเดียวที่เราต้องการ ก็คือต้องการให้มีผังบัญชีตัวอย่างของโปรแกรม Express ดังนั้นเราถามคุณว่า ในที่นี้เราควรจะคัดลอกข้อมูลจากข้อ 1 หรือว่าข้อ 2 คะ ถูกต้องค่ะ ทุกท่านจะตอบพร้อมกันก็คือต้องคัดลอกจากข้อที่ 2 คัดลอกข้อมูลจากบริษัทที่มีอยู่แล้วในเครื่อง ให้คุณคลิกเลือกข้อที่ 2 และคลิกตกลงด้านล่าง โปรแกรมจะแสดงชื่อบริษัทที่มีอยู่แล้วในหน้าจอของการกำหนดบริษัทใหม่ ซึ่งจะมีอยู่แค่ 2 บริษัท ที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้แล้ว โดยแบ่งเป็นข้อมูลทดสอบและข้อมูลเปล่า ในที่นี้เราควรคัดลอกจากข้อมูลทดสอบ หรือว่าข้อมูลเปล่าคะ ใช่ค่ะ จากเงื่อนไขข้างต้น เราต้องทำการคัดลอกจากข้อมูลเปล่าของเวอร์ชัน1 เพราะข้อมูลเปล่าเป็นบริษัทที่ว่างเปล่า แต่มีเฉพาะผังบัญชีตัวอย่างเท่านั้นที่เราต้องการ ให้คุณคลิกเลือกที่ข้อมูลเปล่าของเวอร์ชัน1 จากนั้นคลิกตกลงด้านล่าง โปรแกรมจะทำการคัดลอกข้อมูลจากข้อมูลเปล่า มายังบริษัทที่คุณสร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากโปรแกรมคัดลอกเรียบร้อยแล้วจะขึ้นข้อความแจ้งเตือน ให้คุณคลิกที่ตกลง โปรแกรมจะทำการบันทึกบริษัทดังกล่าวให้ และจะอยู่ในสถานะให้คุณเพิ่มบริษัทต่อไปได้เรื่อยๆ ในหน้าจอของการกำหนดบริษัทใหม่นี้ โปรแกรมไม่มีการกำหนดว่าคุณจะสามารถกำหนดได้สูงสุดกี่บริษัท แต่จะขึ้นอยู่กับฮาร์ดดิสก์ของคุณว่ารองรับพื้นที่ในการทำงานได้มากน้อยเพียงใด ในที่นี้เราขอยกตัวอย่างการสร้างบริษัทแค่1บริษัทเท่านั้น ดังนั้นให้คุณคลิกที่คำสั่งในการยกเลิกการเพิ่มข้อมูลด้านบนของ Toolbar ชื่อบริษัทที่คุณสร้างขึ้นมาจะขึ้นไปอยู่ในลำดับที่ 1 ของหน้าจอ จากลำดับที่เรากำหนดเอาไว้ด้านหน้าของข้อมูล จากนั้นให้คุณคลิกที่กากบาทมุมขวามือด้านบนเพื่อทำการปิดหน้าจอของการกำหนดบริษัทใหม่